วัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
ท่านใดกำลังมองหารถกระบะสวยๆไปใช้กันนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เรานำเสนอให้ท่านได้รับชมเป็น รถกระบะ Isuzu D-max All New ค่ะ รถปี 2013 นะคะ สวยดูดีมีเสน่ห์เครื่องยนต์ประหยัดด้วยนะคะทุกท่าน เครื่อง 2,500 ซีซีค่ะ ดีเซลนะคะ เกียร์ธรรมดากระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ภายในสภาพดี คอนโซลสวยไม่มีรอยแตกค่ะ พวงมาลัยเป็น power นะคะ 269,000 บาท รถสภาพสวยมากค่ะ ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำนะคะ เครื่องดีไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน น้ำไม่ดันไม่แต่งไม่ซิ่งด้วยนะคะทุกท่าน รถพร้อมใช้เล่มเอกสารมีครบพร้อมโอนเลยค่ะ 269,000 บาท รถอยู่ในอำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถติดต่อกันได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ นัดกันล่วงหน้าค่ะ และไปดูตัวจริงด้วยตนเองไปทดลองขับก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อจะได้ตรวจสอบทั้งสภาพรถและเอกสารต่างๆ ให้ชัดเจน ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ